คุณจะให้ผมใจเย็นอยู่เหรอคุณออกจากรถผมไปเลยนะคุณออกไปเลยคุณออกไปเดี๋ยวนี้เลย
พี่ไม้หนูกลัวเขาจ้องหนูทำไมไม่รู้อ่ะ
มาทำอะไรอ่ะ
เขาว่าไงเธอ
ฉันถูกศาลตัดสินอะ ว่าฉันล้มละลายอะคุณ
ผมบอกคุณแล้วใช่ไหม ว่าอย่ารับหุ้นส่วนอ่ะ มันโกงกันง่ายไง ถึงเป็นแบบเนี้ย คุณไม่เคยฟังผมเลยไง ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยคุณจะทำยังไงต่ออ่ะ
ใจเย็นๆสิคุณ
ล้มละลายแบบเนี้ย คุณจะให้ผมใจเย็นอยู่เหรอคุณออกจากรถผมไปเลยนะคุณออกไปเลยคุณออกไปเดี๋ยวนี้เลยคุณออกไป
คุณ ใจเย็นๆสิ
คุณออกไปเลย ปิดประตูด้วย
คุณ เดี๋ยวก่อนคุณ เดี๋ยวก่อนคุณ
พี่ไม้หนูกลัวเขาจ้องหนูทำไมไม่รู้อ่ะ
มาทำอะไรอ่ะ ไปไกลน้องฉันนะไป
ก๋วยเตี๋ยวถ้าน้องไม่กินแล้วขอได้ไหมคะ
ไม่ได้ ไปเอาตัวอย่างตรงไหนอ่ะ ไปไหนก็ไปไป เจ๊เก็บเงิน
ไล่ลูกค้าเจ๊เหรอเนี่ย แล้วทำไม แต่งตัวก็ดีทำไมหน้าตามอซอแบบเนี้ย มิจฉาชีพหรือเปล่าเนี่ย
เจ๊ ธุรกิจของหนูอะล้มละลาย ตอนนี้หนูกลายเป็นคนไร้บ้านแล้วอะค่ะ เงินติดตัวสักบาทหนูก็ยังไม่มีเลย ถ้าเจ๊จะกรุณา หนูขอกินชามนี้ได้ไหมคะ
ไม่ได้ ใครให้เธอกิน
แต่หนูหิวอะค่ะเจ๊
ก็ฉันไม่ให้กินไง ไปนั่งรอ ไปสิ กินซะ
ขอบคุณนะคะเจ๊
ไหว้พระเถอะ กินซะ
เจ๊เดี๋ยวหนูช่วยเก็บโต๊ะนะคะ
ไป เอ้า เดี๋ยว จะไปไหนอะจะกลับแล้วเหรอ
ค่ะเจ๊
มาทำงานกับเจ๊ไหม
จริงเหรอคะ
แต่เป็นเด็กเสิร์ฟนะ เจ๊เลี้ยงข้าวกลางวันค่าแรงวันละ350โอเคไหม
โอเคค่ะเจ๊
แต่สวยๆขนาดนี้มือไม้มันจะช้ำนะเป็นเด็กเสิร์ฟอะไหวหรือเปล่า
งานอะไรหนูก็จะทำค่ะเจ๊หนูไม่เกี่ยงงานค่ะ
ไปงั้นก็กลับเข้าร้าน
ขอบคุณนะคะเจ๊
มา พลอย ลูกค้าเช็คบิลแล้วไปเก็บโต๊ะไป
ค่ะ ได้ค่ะ โห เศษอาหารทำไมเยอะขนาดนี้อ่ะ จริงๆยังเอาไปทำอะไรได้อีกเยอะอยู่นะ ลองไปคุยกับเจ๊ดูดีกว่า เจ๊ เมื่อกี้ค่ะหนูเห็นเศษอาหารอ่ะหนูคิดว่าเราน่าจะเอาเศษอาหารพวกนั้นอ่ะไปทำอะไรได้อีกเยอะอีกนะ
พลอยเอ้ยอย่างเก่งก็ให้หมูกิน จะเอาไปทำอะไรได้
คือพลอยอะค่ะเรียนจบเกษตรอินทรีย์มาพลอยคิดว่าเศษอาหารพวกนั้นน่ะน่าจะทำปุ๋ยหมัก EM ได้นะคะ
ไอเดียดีนะ แล้วจะไปทำที่ไหนหรอ
ที่บ้านสวนเจ๊ไงคะ
อะอยากได้ก็เอาไป
ขอบคุณค่ะเจ๊
อืม
กะปิอีก1ช้อน ใส่ลงไปแล้วก็คน เอาวะ จะรวยก็คราวนี้แหละ วิถีเกษตรกรเว้ย เพิ่มอีก2อึ๊บ โอเค โอเคอีก2อาทิตย์ก็น่าจะใช้ได้แล้ว อุดมสมบูรณ์มาก อีก 2-3 วันก็น่าจะเก็บได้ละ
คุณคะ ขอโทษนะคะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าที่นี่ใช่บ้านที่ทำปุ๋ย EM หรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ก็พอดีว่าได้ยินเกษตรกรเขาบอกกันว่าปุ๋ย EM ของที่เนี่ยผลผลิตดีค่ะ ทำเองเลยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะทำเอง
ดีเลยค่ะ สนใจจะทำเป็นสินค้าส่งออกประเทศเพื่อนบ้านไหมคะ
ฮะจริงเหรอคะ สนใจค่ะ เจ๊
โห เฮ้ย ไปทำอะไรมาเนี่ย สวยเชียว
ก็เนี่ยเจ๊ที่หนูไปอยู่บ้านสวนไง ทางต่างชาติอ่ะเขาสนใจปุ๋ยเกษตร EM ของหนูมากเลยนะ แต่ว่าตอนนี้เจ๊หนูอ่ะยังไม่มีทุนหนูก็เลยจะขอเจ๊มาเป็น partner หนูไหม แต่ส่วนกำไรอ่ะเราแบ่งกัน 50-50 เจ๊อ่ะลงทุนส่วนหนูอ่ะลงแรงโอเคไหมคะ
เอาสิเอาเจ๊หุ้นด้วยงั้นเจ๊ลงเงินนะแล้วพลอยลงแรงแล้วแบ่งกัน50ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เห็นไหมเจ๊บอกแล้วโอกาสอะมันมีอยู่ทั่วไป มันขึ้นอยู่กับใครเนี่ยจะรู้จักไขว่คว้า พลอยก็เป็นหนึ่งคนในนั้นแหละที่ประสบความสำเร็จจากการไขว่คว้าโอกาส เห็นไหมคนเราอะ ชีวิตเนี่ยมันมีขึ้นมีลงมันมีลงแล้วเราคว้าโอกาสมันก็ขึ้นได้เห็นไหม เจ๊ยินดีกับพลอยด้วยนะ ในที่สุดก็ประสบความสำเร็จ
หนูอะก็ต้องขอบคุณเจ๊เหมือนกันนะคะ ถ้าวันนั้นน่ะเจ๊ไม่ช่วยหนู ตอนนี้หนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะไปอยู่ที่ไหน
ไม่เป็นไรพลอยเจ๊ช่วยเหลือเท่าที่เจ๊ทำได้นั่นแหละคนเราช่วยเหลือกันก็ได้เท่านี้แหละนะที่เหลือหนูต้องไปต่อยอดเอง
ได้ค่ะเจ๊
ดีใจด้วยจ้า ดีใจดีใจมากินก๋วยเตี๋ยวเจ๊กันเอาเส้นอะไร
ได้ค่ะ เอาเส้นเล็กเหมือนเดิมเจ๊
โอเคงั้นนั่งเลยมาเดี๋ยวเจ๊เก็บโต๊ะก่อน
ค่ะ
จ้า
เดี๋ยวหนูช่วยเจ๊